สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ 7 บาปนะครับผมกับสงคราม Final Boss โกเธอร์ Rerun นั่นเองนะครับผมนะ วันนี้เราอาจจะไม่มีทีมฟาร์มไวให้นะครับผมนะ เพราะว่าตัวโกเธอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะถึกพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ทีมที่ไวที่สุดเนี่ยก็ทีมพูดเลยนะครับผมนะ ก็ไปดูที่อันดับได้นะครับนะก็จะเป็นทีมนี้นะครับนะตามนี้เลยนะ ทีมนี้จะไวที่สุดในการเคลียร์ บอสนะครับผมนะ ไม่ได้ไวมากเท่าไหร่นะครับ แต่ไวที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมไปลองหลายๆทีมมาแล้วก็หลายๆตัวที่เป็น damage เนี่ยนะครับผมนะทีมพูดจะไวที่สุดแล้วนะครับ ใครที่ ไม่เน้นทำแต้มแล้วก็อยากแค่ฟาร์มเศษเนี่ยก็สามารถใช้ทีมนั้นได้เลยนะครับผมนะ ทีนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีทีมพูดหรือว่าขาดบางตัวไปนะครับผม วันนี้เราก็จะมาจัดทีมนะครับผม ให้ผ่านเนาะ วันนี้เราจะเน้นเป็นเล่นผ่านแล้วกันนะครับผม ก็ ไม่น่าจะมีอะไรเยอะนะ ผมจะเอาจากคนที่มา patch solo แล้วกัน ถ้าเก่ากว่านั้นเนี่ยมันอาจจะไม่มีตัวที่พอจะผ่านระดับ challenge ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ patch เก่าสุดที่ผมจะนำมาใช้ก็คือโซโล่นะครับนะ ใครเพิ่งมาก็อาจจะต้อง ปั้นตัวไปเล่นระดับ Extreme นะครับ หรือว่า Hard เนาะระดับ Hell นี่ลองลงดูก็ได้นะครับนะ ทีนี้นะครับเราไปดูที่ทีมกันเลยนะสำหรับทีม Challenge นะครับผม นะครับ ตอน live stream เนี่ยผมก็เอาทีมนี้ไปลงนะครับนะ ก็ไปลองนอกรอบมาแล้วคือมันได้นะครับ แต่ว่าตอน live stream การมันไม่ขึ้นนะ <laughs> นะครับ ก็เซต artifact ที่เราจะใช้นะครับผมถ้าเกิดใครมีนะครับผม ถ้าใครมีก็ไซส์ว่าใช้เป็นเซตมนุษย์นะครับผมนะ ผมไม่แน่ใจว่า ตอนโซโล่มามันมีแจกไอ้พวก artifact อะไรหรือเปล่านะครับนี่ท้องฟ้าทะเลและฤดูร้อนนะครับ ถ้าใครมีเซตนี้ก็ใช้เซตนี้นะครับผม แต่ถ้าใครไม่มีนะครับผม จัด auto ได้นะครับ จัดอัตโนมัตินะครับผมเลือกเป็น พลังป้องกันหรือไม่ก็พลังชีวิตนะครับผมเพื่อให้ทีมมันยืนได้ นานพอสมควรนะเพราะว่าตัวของโกเทอร์เนี่ยตีแรงพอสมควรนะครับผม โดยเฉพาะ ธาตุชนะทางอย่างนาเซียนเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนบอสเนี่ยเป็นสีแดง ตัวของโกเทอร์เนี่ยจะตีนาเซียนแรงมากๆนะครับ ทีนี้ใคร ที่ยัง ขาด damage เนี่ยก็สามารถใช้เป็นอาหารพวกพลังโจมตี หรือว่าใครไม่ถึงก็เป็นพลังป้องกันหรือพลังชีวิตเพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับผมนะ หรือตรงนี้ใครจะกินหลบหลีกก็ได้นะครับนะ อันนี้ ทีนี้นะครับตัวข้างหน้าเนี่ย2ตัวเนี่ยผมแนะนำให้ทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์ให้เรียบร้อยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับหรือว่ายังดองของไว้นะ ต่อมาตัว sup นะครับผมตัว sup ถ้ามีนานาชิใช้เป็นนานาชิได้เลยนะครับผม ถ้าใครไม่มีนะครับใครไม่มีใช้เป็นซีเกิดได้นะครับซีเกิดเขียวเนาะถ้าเกิดมี นี่ตัวนี้นะครับผมใช้เป็นตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับซีเกิดตัวนี้เราจะใช้ passive คือเพิ่ม stat พื้นฐานของผู้พ้องที่กำหนดเนี่ย 5% ต่อผู้พ้องคนดังกล่าวที่เข้าร่วมต่อสู้1คนนะครับผม แล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้างอีก 10% เนาะสำหรับซีเกิด แต่ถ้าเกิดใครไม่มีซีเกิดนะครับผมนะเราก็ยังพอจะมีตัว sup ให้นะครับ อันนี้น่าจะหาได้จากกิจกรรม ผมลืมแล้วมันเรียกกิจกรรมอะไร เส้นทางอัศวินไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนี่ก็จะเป็นไม่ใช่ข้างๆ ก็จะเป็นในส่วนของจอมหาเรื่องบันนะครับก็จะเป็นในส่วนของบันแลกนาล็อกนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็เพิ่มความสามารถด้านโจมตีของผู้พ้องทั้งหมดเนี่ย 10% แล้วก็ลดอัตราเจาะเกราะอัตรา critical damage critical ของศัตรูเนี่ย 15% นะครับผม นะก็ยังดีกว่าไม่มีตัว sup ตัวอื่นเนาะอันนี้ ก็สามารถใช้ได้นะครับแต่อาจจะไม่ได้เก่งเวอร์วังขนาดนั้นนะครับนะ ในส่วนของตัว sup น่าจะประมาณนี้นะครับผมที่ผมคิดว่ามันน่าจะ พอ ช่วย support ทีมได้นะครับผมส่วนตัว damage หลักเนี่ยของเราจะใช้เป็นชาไฮอินแล้วก็ซองจินอูนะครับที่ทำ damage หลักๆนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มที่ phase แรกกันเลยเนาะสำหรับ Final Boss นะครับผมทีนี้นะครับในส่วนของ phase ที่1เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปสนใจพวกลูกน้องนะครับผมทั้ง2ตัวเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราฆ่า ทั้ง2ตัวเนี่ยบอสจะได้ buff พิเศษเพิ่มเติมนะครับผมซึ่งผมไม่แนะนำให้ไปตีตัวข้างๆเนาะยกเว้นจำเป็นจริงๆนะครับ แล้วก็การ์ดตีหมู่นะครับผมถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมไม่แนะนำให้ใช้เนาะเราเก็บไว้นะครับเอาไว้ให้บอสเนี่ยเลือดเหลือน้อยๆก่อนนะครับเราค่อยใช้เอาไว้ปิดนะครับนะ ตรงนี้นะครับผมโกเทอร์เนี่ยจะเพิ่มความสามารถได้ป้องกันของตนเองเนี่ย 150% นะครับตามจำนวนอัศวินผู้ครองที่เสียชีวิตเนาะอย่างที่บอกนะครับผม แล้วก็เมื่อถูกโจมตีด้วย skill หมู่เนี่ยจะลด damage ที่ได้รับ 30% นะครับแล้วก็โจมตีเผ่าปีศาจแรงขึ้น 300% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมปีศาจเนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้นะครับนะ แล้วก็อันนี้นะครับเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของตนเองเนี่ย 150% ตามจำนวนศัตรู ตามจำนวนอัศวินผู้ครองที่เสียชีวิตนะครับผมก็คือถ้าเกิดเราฆ่า2ตัวเนี่ยก็คือได้300นะครับทั้งคู่เลยนะทั้งพลังป้องกันแล้วก็พลังโจมตีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวลูกน้องเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจนะเราโฟกัสไปที่โกเทอร์ตัวเดียวนะครับผม แล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้างแก่ธาตุได้เปรียบเนี่ย 300% นะครับ ก็จะตีนาเซียนแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครนาเซียนยืนไม่ไหวเนี่ยแนะนำให้เป็นมนุษย์ตัวอื่นก็ได้นะครับผมนะ แล้วก็อีกข้อที่ควรระวังก็คือพวก debuff ต่างๆเนาะ ถ้าเกิดใครจะเอาตัวเนี่ยตัวเข้ามาเพิ่มเนี่ยก็หาตัวที่มัน ล้าง debuff ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์ก็ได้นะครับนะแล้วก็ไม่ใช่สีเขียวก็ได้นะครับ ตีไปนะครับ เราจะเก็บชาไฮอินไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าชาไฮอินเนี่ยจะต้องเก็บ buff ก่อนเนาะมันถึงจะตีแรงนะครับ
行きます。インベージョンアロー。これでどうだ。お、隙だらけだ。
ทีนี้นะครับเราก็ใช้การล้าง buff ได้เลยเนาะถ้าเกิดการล้าง buff ขึ้นตลอดเนี่ยถือว่าดีนะครับนะ แล้วก็เราก็จะทำการล้าง buff ของบอสนะครับ ก็คือ buff สีฟ้านะครับทำให้ เราเนี่ยตีบอสแรงขึ้นนะ เดี๋ยวผมขอ คลิกเมาส์ไม่ติด เช็ค buff บอสก่อนนะ พลังป้องกันบวก 20% นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่ได้มีปัญหาอะไรมากก็ตีไปก็ได้เนาะ
毒を使います。
失礼します。急がなきゃ。
นะครับทีนี้ในส่วนของเฟสที่2นะครับผม ก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเฟสแรกก็คือเราจะเล็งไปที่โกเทอร์นะครับผมแต่ว่าในช่วงของเฟสแรกเนี่ยโกเทอร์จะมีลด damage นะครับจาก damage สุดท้ายเนี่ย 70% นะครับก็คือนี้นะลด damage สุดท้าย 70% เนี่ยก็คือเยอะเยอะพอสมควรนะขณะที่เอ็ดคานอยยังต่อยไม่เข้านะครับนะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างที่ ต้องควรระวังก็เป็นพวก debuff ต่างๆนะครับผมเหมือนเดิมนะ แล้วก็อันนี้นะครับเหมือนเดิมนะถ้าเกิดตัวเองเนี่ยเหลือเป็นคนสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเพิ่ม stat ของตัวเองเนี่ย 50% นะครับผม แล้วก็ลด damage ที่ตนเองได้รับ 10% แล้วก็ stat ทั้งหมดจะไม่ลดลงต่ำกว่า ตอนเริ่มต้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ลด skill โจมตีหมู่เนี่ยอีก 60% นะครับผมลด damage จากท่าไม้ตายด้วยนะครับ 30 นะแล้วก็ไม่รับพวก effect debuff นะครับผม ประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็เล่นเหมือนเฟสแรกนะครับ พยายาม ไม่ให้นาเซียนตายก่อนนะครับนะจะดีที่สุดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะเราพยายามเก็บการ์ดซองจินอูไว้นะครับเอาไว้ทำ damage นะครับเพราะว่า โกเทอร์เนี่ยจะมีอีก1 skill นะครับ1 passive ครับก็คือฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุดก็คือถ้าตัวโกเทอร์เนี่ยไม่โดนโจมตีเลยนะครับผมตัวของมันเนี่ยก็คือจะฟื้นเลือดนะครับ 100% ก็คือเต็มหลอดนะครับผม คือถ้าเกิดใครไม่ได้ damage แรงแล้วก็เก็บได้ทันเนี่ยตัวข้างๆนะครับตัวนี้นะ ลูกน้องเนี่ย Protector ตัวนี้นะครับผมจะทำการตั้งท่านะครับเป็นเวลา2 turn เนาะถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวละครที่ถอนตั้งท่าได้นะครับผมเราก็จะไม่สามารถไปตีโกเทอร์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเก็บการ์ดตีหมู่ไว้นะครับเพราะว่า ulti เนี่ย อาจจะหวังพึ่งไม่ค่อยได้เพราะโกเทอร์เนี่ยมี ulti ที่ลดลูกแก้ว ulti นะครับผมทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะเก็บการ์ด skill หมู่ไว้ด้วยนะครับผมอย่างน้อยก็2ใบเป็นขั้นต่ำเนาะ
ブラックアウト。
อ่ะแล้วก็อีกอย่างเผื่อใครแบบเพิ่งลงนะครับ เวลาเห็นบอสติดระงับเอฟเฟกต์นี่อย่าชะล่าใจนะครับเวลาเข้า turn บอสเนี่ยบอสจะล้าง debuff ของตัวเองนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมนะ เวลาเห็นติด debuff ก็อย่าชะล่าใจนะครับผม
急がなきゃ。
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมที่เอาไว้ใช้ผ่านเนาะถ้าเกิดใครไม่มีตัวละครของ Solo Leveling นะครับหรือว่า ลองแล้วแต่ว่าไม่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่ไหวจริงๆเนี่ยแนะนำให้ลองลดขั้นลงมาเรื่อยๆนะครับผมเอาขั้นที่ตัวเองไหวเนาะเพราะว่าบอสมันตี ยากพอสมควรนะครับนะ ตัว damage ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้พอที่จะแรงขนาดนั้นนะครับคือถ้าเกิดใครจะเอาตัวเอสคานอมาตีมันก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่ว่าตัว sup มันต้องดี ระดับหนึ่งนะครับผมนะต้อง พอที่จะยืนได้แล้วก็ทำ damage บอสได้ด้วยนะครับผม แต่ผมคิดว่าผู้เล่นใหม่ถ้า มาทันแค่ patch Solo เนี่ยอาจจะยังไม่มีตัวมนุษย์ดีๆนะครับผม ที่เอาไว้ใช้ลงนะเพราะว่ามันน่าจะมาก่อนนั้นหมดแล้วนะครับ ไม่ใช่กดผิด แต่ถ้าเกิดใครมีนะครับก็แนะนำเนาะ เป็นในส่วนของใครมาทันนะครับนะก็จะเป็นในส่วนของว่าที่นักฆ่าจูไวโอเลเกตตัวนี้ดีนะครับเวลาลง PVE เนี่ยจะเพิ่มผลของ buff buff ฟ้านะครับ 1.5 เท่านะครับจาก skill ของอันนี้นะครับอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งดีมากๆนะเพิ่มครึ่งหนึ่งนะครับนะ ถ้าเกิดใครมาทันแล้วก็ทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวของฮายุริจาฮาร์ดก็ดีนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยมีถอนตั้งท่าเลยนะครับที่ขั้นแรกนะครับผมนะอันนี้ แล้วก็ยังเพิ่มความถึกให้ทีมได้ด้วยนะครับผมเพิ่ม stack ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครมาทันจริง ๆ นะครับผม อีกตัวหนึ่งก็คือ คิซึนะนะครับผมตัวนี้ก็ดีนะครับ เวลาใช้ skill โจมตีหมู่นะครับผมสร้าง damage เนี่ยก็จะเลื่อนขั้นการ์ดตัวเอง 1 ขั้น แล้วก็เพิ่มความสามารถด้านโจมตีด้วยนะครับผมอันนี้คือถ้าเกิดมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวมนุษย์ที่แนะนำพอจะให้ลงได้นะครับ หรือว่า ใครมีทีมไหนที่ยังพอผ่านได้ก็สามารถแนะนำผู้เล่นใหม่กันได้ใต้ ในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผมนะใครมี คำถามอะไรก็สามารถถามได้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวผมมานั่งตอบนะครับผม ทีนี้มาถึงบอสอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับสงครามบอสกิจกรรมนะครับ master ของเหลือฮอกยักษ์นะครับผมอันนี้ นะครับเผื่อใครไม่เคยเล่นนะ อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมเลือกระดับ Extreme ได้เลย ถึงบอกว่ามันไม่ยากก็จริงนะครับ แต่ว่าบอสก็ตีแรงนะครับ เพราะฉะนั้น ลองดูก่อนนะครับว่ายืนได้ไหมถ้ายืนไม่ได้นะก็ลองลดระดับนะครับ แต่ถ้ายืนได้เนี่ยก็ เล่นได้เลยนะครับ อันนี้เนาะ ทีมที่จะใช้เนี่ยผมคิดว่าผู้เล่นใหม่ทุกคนน่าจะมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ สำหรับเอ็ดคานอแสงเนาะเราจะใช้เป็นในส่วนของเอ็ดคานอแสงนะครับผมหรือใครมีเอ็ดคานอเขียวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะใช้ล็อกซี่นะครับถ้าเกิดใครสุ่มได้เนาะใช้ล็อกซี่ได้นะครับ ในส่วนของตัว sup เนี่ยเราจะไม่ใช้ตัว sup นะครับเราจะหาตัว damage เพิ่มนะครับผมเพราะว่า อันนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ sup นะครับผม หาเป็นตัวเพิ่ม stat ให้กับมนุษย์ก็ได้นะครับนะ เอาเป็น ตัวไหนแรงๆ เอาเป็น ชาไฮอินก็ได้นะครับ buff มนุษย์เนาะตรงนี้เราสามารถ เลือกได้เลยนะ เราจะเอา max หรือไม่เอา max ก็ได้นะครับ เอาตามที่เราไหวเนาะผมเอาประมาณนี้แล้วกัน artifact ก็ใช้เป็นเซตมนุษย์เหมือนเดิมนะครับ ใครไม่มีก็จัด auto เป็นโจมตี หรือว่าพลังชีวิตป้องกันก็ได้นะครับนะ นะครับ พอเริ่มมาเนี่ย ถ้าเกิดใครมีนาเซียนนะครับ หรือว่ามีตัวไหนก็ได้นะครับ จะเอาเป็นตัว damage ก็ได้เนาะเราก็จะไม่ได้ตีบอสเลยนะครับ เราจะทำการเลื่อนการ์ดนะครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปจนการ์ดหมดนะครับผม ทีนี้พอเราเลื่อน การ์ดหมดเนี่ยแล้วเราไม่ได้ตีบอสเนี่ยเราก็จะได้ buff เพิ่มความสามารถด้านโจมตีนะอย่างที่เห็นอันนี้นะครับผม สูงสุดอยู่ที่ 2 ครั้งก็คือเราจะไม่ตีบอสเลยนะครับ เป็นเวลา 2 turn นะ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากเคลียร์การ์ดเราก็ ตัวไหนโดนห้ามตีเราก็ใช้ไปนะครับสำหรับการ์ดเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็นั่งเคลียร์การ์ดไปเรื่อยๆเนาะ
どこを使います。
スーパーホークイリュージョン。
ローリングハマータックスーパーロースイリュージョン。
นะครับทีนี้พอเราได้ buff ครบ2อันนะครับผม นะก็จะเป็น buff นี้นะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับ2อันก็คือ 300% นะครับผม ใช่ไหม 300% นะครับทีนี้เราจะเริ่มตีบอสแล้วนะครับทีนี้มันก็จะตีแรงมากๆนะครับผม ใช้เป็นตัวไหนตีไปก็ได้นะครับที่เป็นตัว damage ที่แรงที่สุดของเรานะครับนะ
これはどう？
นะครับเหมือนเดิมนะทีนี้ในเฟสที่2เนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเลื่อนการ์ดแบบเนี้ยนะครับจนกว่าจะครบ <laughs> จนกว่าจะครบ2 turn เหมือนกับเฟสแรกนะครับผม เพื่อเอา buff เนาะทีนี้นะครับผมทีนี้เราก็ ตีบอสไปได้เลยนะแต่ถ้าเกิดใครโชคดีกว่าเนี่ยก็อาจจะมีการล้าง buff หรือว่าการ์ด heal เนาะกรณีนี้ของผมไม่มีนะผมก็ตีเท่าที่ผมมีแหละนะครับนะ นะครับในส่วนของสงครามบอสกิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับใช้เวลาเล่นทั้งหมด4 turn นะครับผม เรียกว่าไม่ยากเท่าไหร่ นะก็ ลองไปปรับทีมเล่นกันดูนะครับผมรวมถึง Final Boss ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดมันช้าไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับนะเพิ่งมีเวลาได้อ่าน skill บอสแล้วก็ได้ลงบอสเนาะครับนะเมื่อวานอาจจะไม่ทันจริงๆนะครับนะ คือบอสมันก็ rerun นะครับจริงๆก็นานๆมาทีก็หลงๆลืมๆบ้างนะ ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการ เคลียร์กิจกรรมต่างๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืม login เข้าเกมนะครับรับตั๋ว สุ่มกาชานะครับผมนะสูงสุด40ใบนะครับผมก็คือ4วันนั่นแหละนะครับ แล้วก็ login ก็ยังมีเรื่อยๆนะครับจนครบ1เดือนเนาะ ยังไงก็อย่าลืม login เข้าเกมมารับของอย่างเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องเล่นก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนผ่านทุกกิจกรรมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ